ใส่ไหนเอาลงนี่แหละ ผมมาขนเอา
อันนี้แอดใจสั่งให้กับพี่ไทยบ้านนอกเนาะ
บ่
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้า
ปูนของหมด
ของพ่อฟื้น
สู่
พอฟื้นแค่นั้น
ช่องหมวดปืนเดอร์นะครับ ก็มีรถ
ของคุณลุง
มันจะใส่ผมครับ
นะครับมาส่ง
แผ่นใส
ผม
ของผม
ปูนนะครับมาส่งปูน
อ๋อของแอดชัยค่ะ คือมาเยอะเลยงงว่าโรงพยาบาลใครไง
ของพี่แอนรอบที่สอง
บ้านพ่อฟื้นก็
ของเอเดนมารอบสองเนาะ
ย้ายเข้าอยู่แล้วนะตอนนี้
ครับเพราะว่าลงปูนไปใส่ก่อน
ทรายล้วนๆพี่เอ็นสั่งทรายมากี่คิวเนี่ย
ไงบ้างพ่อฝันดีไหมเข้าอยู่บ้านใหม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ของลุง
ของคุณลุง
โอ้พ่อฟื้น
ไม่ฝันเลยไม่ฝัน
ก็สั่งทรายมาเตรียมคันรถ
ของพี่แอนเป็นอิฐบล็อก 200 ก้อน
ของพ่อฟื้นก่อนเนี่ย
จ้ะ
โอ้ปูนปูน
ของพ่อฟื้นก็ปูน
โอ้เป็นปูน
อืม
5 กระสอบ
เอาปูนของใครเนี่ย
ห้า
วางรถ
ของพ่อฟื้น
รถมานี่ละ
เอาแล้วของพี่แอนล่ะ
รอบสอง
นำมารอบสอง
เอาราคานี่ไม่ใช่เหรอ
ของผมครับ ผมลงของนี้เลยครับ
โอ้แยกของไปไปของไป
นี่ไง
ของผมพี่ชายซื้อให้ผม
ของผมครับ
นี่ไง
อันนี้ของผมครับ
เอาให้ผมเลย
สั่งผิดนี่มันต้องมาต้องสั่งซีมันสีแมน
เอามันก็เป็นสี
เดี๋ยว
มันจะสิ
แบบนี้
อันนี้แอดชัยมาใส่อะไรแผ่นใส
แผ่นใส
มาอีก
ลงรถ
ลงรถ
เอา
อ๋อ
แผ่นใส
มองข้างๆเฮี้ยนนั่นเด้มองมาห้องประธานในมุกเซแลมนะ
เอาเพื่ออะไรมันต้องกันฝนกันแดดได้ไม่ใช่เหรอ
ฝน บอเข้ากันฝนมองข้างๆนะข้างๆเฮี้ยนนะ
ไม่ต้องเปิดไฟไงพี่นาย
มองเก็บเครื่องมือนะ
มันสว่างเลย
เอ้ยแล้วนะ
ทำโรงจอดรถแต่เอาสังกะสีโปร่งแสง
คือใส่แสง ใส่แสง
คันเจ้า
ต้องใช้ไฟ
เพราะว่ามองงั้นมันเป็นห้องเก็บเครื่องมือข้างๆเฮี้ยนนะ
มาเต็มคันเลย
การยานฝนมันสาดใส่ก็เลยเอาแผ่นอันนี้มาใส่
นะ เริ่มแล้วนะคะตอนนี้
กันโปร่งแสง
โหเขาใช้หัวแบกเลยนะสิ
อ่า
หัวแข็งมาก
เจ้าของบ้านยิ้มใหญ่เลยนะ
ลงไปไหน
ปูนพร้อม
ยิ้มดีใจ
ไอ้ไส้
อิฐพร้อม
มากเลย
เอาไปลงมอง
ยิ้ม
เริ่ม
ปูเลยครับ
ดีใจมากเลย
ก่อได้
มองตกลูกคนยืนอยู่นะครับ
จะได้สร้างบ้านแล้วนะคะ
ของพ่อฟื้นก็
ก็
ครับ
อิฐก็มีอยู่แล้วเนาะ
สร้างก็ตามภาษาคนแก่นั่นแหละ
ตามไปแป๊บนึง ไป
เพื่อสั่งปูนมาเพิ่ม
จะสร้างตามงบตามภาษาคนแก่ภาษาวา
ก็ ทรายนะพ่อ
จ้ะ
ของพี่
ยังขาด
วันละ
ชายก็แบกกลับ
ทรายบ่
วันละก้อนสองก้อนไปนี่แหละ
อืม
ยังทราย
จ้าใช่แล้ว
น้อยยังขาดทราย
เดี๋ยวเราไปสัมก่อน
ทรายกับท่อสั่งไว้
อ่ะ
อ่ะ
นะ
อันนี้เจ้าสั่งมาแม่นบ่
เนียน
อืม
เจ้าเตรียมเช็คก่อร่างสร้างตนแล้วเนาะ
โอเค
อืม
วันไหน
ก็วันนี้แหละ ก็ติดวันละก้อนสองก้อนก็
ก็คือพ่อฟื้นจะทำเอง
อ๋อเจ้าจะโชว์ฝีมือเองเลยบ่
ทำเอง
ไม่ทำไป
งานก่อ
ค่อยๆทำไป
งานก่อ
มีใครมาช่วยก็ช่วยไม่มีก็ทำ โอเคเนาะ
ครับค่อยๆทำนะ
จ้ะ โอเคเนาะ
ไม่รีบไม่ร้อน
สำหรับคลิปนี้ก็
ไม่รีบไม่ร้อน
เสียงของนายโพธิก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะสิ
แต่ร้อนอยู่นะ ถ้าอยู่กลางแดดนี่ร้อนอยู่
ล่าสุดนะเท่าที่ผมดูพ่อฟื้นเนี่ยเหมือนกำลังแบบพยายามเอานู่นเอานี่มาทำเป็นแบบบังก่อน
ล่าสุดมาแล้ว
มันร้อนลูก
บังชั่วคราวก่อน
นะครับเบื้องต้นมีเตียงนอน2เตียงแล้วเนาะ ผมเห็นแนวคิดของพ่อฟื้นผมก็เลยปั้งในหัวเลย ผมอยากจะได้เตียงแบบนี้บ้าง
โอ้
นะเพราะว่าผม
เอาไว้ให้อาหลง
ไม่ผมจะนอนเองนี่แหละเพราะว่า
อ๋อนึกว่าเอาไว้ให้อาหลง
2-3 คืนที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกเดี๋ยวมีตะขาบเดี๋ยวมีขี้เกียมเดี๋ยวมีอะไร
อ้าว
ตามมาคันเดียวกันก็เลยมาลงนี่ก่อนแล้วก็จึง
วิ่งเข้ามาหาตลอด ถ้านอนกับพื้นไง เออ
ไม่รู้มันจะฉีดยาให้วันไหน
ใช่ก็เลยโอ้เราต้องมีเตียงแล้วล่ะ แล้วจะซื้อแบบเหล็กก็ไม่ได้เดี๋ยวผมตัวหนักเหล็กเอ็น
ไม่ได้ไม่ได้เออ
ใช่
ซื้อเหล็กมาเชื่อมเองก็ได้
อืม มันจะได้คอนเทนต์นะ
เอาเหล็กรางเลย
เอาไม้เนี่ยล่ะ
ตู้เชื่อมก็มี
ไม่มี
ของผมเอาสองเสาก็พอปลูกเป
อืม แค่นั้น
นอนในเป
แน่นเนาะ
โอ้โห
เอามานอนตรงนี้เลย
ก็เป็น
ผมบอกตรงๆเลยนะ
ก่อน
เรือนของพ่อฟื้น
บ้านของพ่อฟื้นเนี่ย ไม่ใช่เสา
หลังคาเมื่อกี้ก็เป็นหลังคาแบบแผ่นใสนะแผ่นใส
นี่มันโคตรเสา รุ่นเนี้ยนะ
เอามา
มันใหญ่มากเลยเสาเจ้านะ
มันโคตรเหล็กบ่
ไหน อันนี้เลยบ่
ใช่ มันโคตรเสาเลยแหละ
มันไม่ใช่เสาบ่มันเสา
ถ้าเกิดมันมีเสาตันด้วยนะเนี่ยแกคงจะเอามาแล้วล่ะ
<laughs> อืม
เสียดายมันไม่มีตัน
มีเดี๋ยวเอาปูนเทลงไป
มันจะเกินเลย
ดีแล้วถ้าเสาใหญ่มันก็แข็งแรงขึ้น
เออ
ลมพัดก็ไม่ต้องกลัว
ไม่กลัว
ก็ถือว่าเป็นข่าวดี
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะป้าคำสาย
นะพอฟื้นนะสั่งของมา
สวัสดีจ้า
นี่ครับเบื้องต้นนะครับพ่อฟื้นก็
นี่ซีดู
มันร้อนแล้ว
บอกว่า
นะครับ
นะครับ
ทรายนะ
ไปตรงนี้
วันนี้นะครับก็จะมีปูน
เอามาลงตรงลานปูนนะ
4กระสอบ แล้วก็
เอาไปลงตรงองค์ปู่เลยสี่ขั้นนะเพราะว่าเป็น
ห้ากระสอบ
อ้าวผมนับผิด
เนาะ
5 กระสอบแล้วก็มีทรายด้วยปูนด้วย
<laughs>
วันนี้สั่งมาเนี่ยจะมีปูน5 กระสอบ
อืม
ปูน5 กระสอบ
ทราย1 คิวก่อน
ทราย 1 คิวก่อน
ทราย 1คิว
แล้วก็
หิน
ท่อ
ท่อ ห้องน้ำ
มาห้องน้ำเนี่ย
อ๋อท่อห้องน้ำ
ท่อปูน
ครับ ก็
สี่ท่อน กับฝาปิดหนึ่งฝา
เอา จะขุดลงสี่อะไรบ่
ขุดเองเลย
เอา4อันเลยบ่
4 อันเลย
โอ
2 เมตร
้ 4อัน2เมตร พูด ดิดหัวบุญ
พอดี
ยามไหนมันสิแล้ว
นี่มันลึกไว้ให้แล้ว
ฮะ พอแล้วมันลึกได้เอาลง <laughs> 2 เมตร
เรา
รอสี่เลย
จะขุดลง
อันถ้าท่อมันลึกมันก็ได้นานนานขึ้น เป็นเบื้องต้นนะพ่อฟื้นก็กำหนดการสร้างนี่ก็เรื่อย
มัน
เรื่อย
ๆก็คือพ่อฟื้นก็จะก่อไปเลย
ๆไม่ต้องรีบร้อนก่อไป
จะก่อเองหรือว่าไง
นอนไป
ฮะ
ใครจะก่อให้
ฮะ
เอ้ามันช่วงนี้มันมีแต่งานเนี่ยมันงานส่วนรวมมันเยอะ
ค่ะ
พ่อฟื้นก็ก่อได้บ่
เราก็ทำไปโลด
อันนี้ของพ่อมาหมุนให้เพิ่นนะ
ไม่ทำก็ไม่เป็น
แบบไหนคะ
เอาให้หาแก
เอาไปใช้มันนั่นแหละ
พูดกับมันเด้อ
เราไม่ทำเราก็ไม่เป็น
ครับ ก็ทำไปเรื่อย
ทำไปเรื่อย
เดี๋ยวผมมาทำด้วยแต่ไม่รู้ว่ามันจะออกมาแบบไหน
ก็เป็นฝานี่แหละ
<laughs>
โอ้
มันตั้งขึ้นได้มันเห็น
ยนี่
อ้าวนี่แหละเดี๋ยวเราฝึกทำไปด้วยเราก็จะได้ทำเป็น มันก็จะมีหลายคนที่เป็นช่างเนี่ยบางคนบางทีเขามีเวลาเขาก็จะมาบอกแล้วก็มาทำให้เราดูเงี้ย อาจจะมีเวลาว่างสักนิดหน่อยเผื่อเราก็จำไปด้วยเงี้ยบางทีเราก็ทำได้ ผมก็ว่าผมน่าจะ พอจำได้อยู่นิดหน่อย แต่ว่าไม่รู้ว่าก่อขึ้นไปแล้วมันจะอยู่ไหม
มันไม่อยู่ก็ติดใหม่ลูก
ไม่อยู่ก็ติดใหม่เนาะเอ้ย ไม่ไงผมกลัวไอ้คนอื่นเขาก่อขึ้นไปมันตรงนะของผมมันจะเอ็นหน่อยนึงนะ
อ๋อแล้วก็
แม่ก็คิดว่าเจ้าทำ
เราก็ใช้เชือก
อะไรนะคะ
อืม
วัดระดับน้ำเลย
มันก็ดีแหละมัน
เนี่ยวัดเสานี้
หน่อยลูก
วัดขึ้นไป
แม่ก็ชอบอยู่ มันเด้งขึ้น
เราก็ขีดไว้ เราช่างใหม่ขีดไว้
โอเค เดี๋ยววันไหนที่พ่อฟื้นเริ่มทำเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาช่วย มันก็พอทำได้อยู่หรอกบางจุดน่ะ
ทรายมาวันนี้ก็เอาตอนเย็นนี่แหละ
เอาตอนเย็นนี่บ่
พ่อเหรอพ่อทำอะไร
ฮะ
พ่อทำอะไรคะ
เนี่ย
โอ้ทำที่อยู่
เขาเลี้ยวมามันก็เห็นไส้เห็นพุงอยู่ดิ
ครับผม
มันจะก่ออิฐ
จะก่ออีก
เบื้องต้นก็คือพ่อฟื้นสั่งของมาทยอยสั่งมานะครับ แล้วก็ค่อยๆทำนะครับไม่ได้รีบ บางทีก็อาจจะยังไม่ได้ทำแต่ว่าสั่งอุปกรณ์มาก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ
FC ช่องจันหอม
ไปดูฝั่ง
นะคะตอนนี้อัปเดต
สั่งอุปกรณ์มาไว้ก่อน
ของพ่อ นี่สั่งทรายสั่งอะไรมาใช่ไหมพ่อ
ได้
เห็นไหมจันหอม
เก็บได้อย่างตรงนี้ใช่ไหมแม่
เดี๋ยวเขาเอาปูนมาให้ก่อน
วันนี้มาแจ้งแม่พี่ติ๋วเยอรมันให้คุณแม่รำด้วย
ปั่น
เหรอรับวันไหน
พรุ่งนี้แม่9 โมง
โอ้ดีใจ
แม่
จะได้ค่ากับข้าวเหรอ โอ้ทำไม
สาธุพี่สาวพี่แสนดี
ไม่เห็น
สองชุดนะ
ครับข้าว
ชุดละหนึ่งชุดหนึ่งก็
ข้าวก็เริ่มจะได้เกี่ยวแล้ว
ใช่แล้วเหลืออีกประมาณสัก
วัน
ครึ่งเดือน
เออครึ่งเดือนวันที่15กว่าๆก็ได้เกี่ยว
9 คน
มันก็จะใบเหลืองเลยบอกพันนี้เหลืองไหม
พี่ติ๋วว่า
เหลืองใบนี้
โอ้
ดูแต่ต้นข้าว
เป็น10นะจันหอมเลย
มันเป็นลักษณะกอขอแต่ว่าไม่มันเป็นกอขออะไรเท่านั้นแหละ
ชุดที่โน่น9 คน
แต่ดูเหมือนกอขอหก
ผมเพิ่งเคย
อ่า
พ่อผมเพิ่งทำนาเนี่ยผมเพิ่งรู้นะว่า
มันร่วมกับย่าของย่าอาชี
เราดำที่หลัง แต่ว่ามันจะออกรวงช่วงนี้
อืม
หรือเปล่า มันเป็นเฉพาะฤดูช่วงหรือเปล่า
มันเป็นฤดูนะ
อืม แต่ว่าพ่อผมดำน่ะ
FC มาตั้งนาน
ดำหลังจากอันนี้ไป
เย็บผ้า
เป็นเดือนสองเดือนน่ะ
โอ้อันนั้นข้าวนาปัง3 เดือน
บ่ แต่ว่ามันออกรวงแล้ว
มันถ้าจะ
เออข้าวนาปังเดี๋ยวก็ได้เกี่ยวเหมือนเดิม
ดีแกชอบ
แสดงว่าทำนาปีหนึ่งสองครั้ง
ไม่ค่อยได้ทำนี่แหละ ก็จะประมาณ
พี่สาวก็
เขาเรียกอะไรนี่ ประมาณนี้แหละ
อืม
อันเดียวเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยมีเท่านี้
โอ้ยเท่านี้ก็เหลือกินแล้ว ถ้าต้นข้าวขนาดนี้ได้
โอเคครับคลิปนี้ก็
มันจะได้ข้าวมาก
คลิปหน้านะครับฝากผลิตภัณฑ์ดีๆ TP Skin นะครับ TP Coffee ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอฝากนะครับผลิตภัณฑ์ของ TP Skin นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0927947526 ขอบคุณครับสวัสดีครับ